เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมสกายนะครับ เราอยู่ในเกม Planet Coaster อีกแล้วนะครับ เราจะมาสร้าง Skyland ของเราเพิ่มนะครับผมหลังจากที่เราได้สร้างเครื่องเล่นชิ้นแรกของ Skyland ไปนะ คือตัวเนี้ย โอ้โห แฟนตาซีมากๆเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้เครื่องเล่นชิ้นแรกก็ยังไม่มีชื่อนะครับ ก็ขอให้มันเป็นเครื่องเล่นหมุนอ้วกแตกอ้วกแตนไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจตั้งชื่อเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แต่ขอชื่อหยาบๆนะ <laughs> โอเค ทีนี้เนี่ยคือในเมื่อมีคนเดินเข้ามา เล่นเครื่องเล่นใช่ปะ เราก็ต้องเหมือนเดิมครับ มีร้านอาหารอยู่แล้ว โอเคครับผมทำทางเรียบร้อยประมาณนี้โอ้โหดูแค่นี้ก็รู้นะจากสกายแลนด์ที่ผ่านมาคือตรงนี้ก็จะเป็นสวนนะครับ แต่นี่เรามีเงินไม่จำกัดเดี๋ยวโอ้โหตกแต่งกว่าสวนตรงนู้น ดูดีกว่าเยอะแน่นอนนะ เรามาสร้างร้านอาหารก่อนดีกว่านะครับผม โอเคครับผมสวยสดงดงาม ที่ไหนล่ะ โอเคนะครับ ฝั่งนี้คือจะเป็นพวกร้านอาหารนะต่างๆนะครับผมก็จะมีร้าน เอ่อน้ำเนี่ยสองน้ำนะครับ ก็จะเป็นเอ่อโซดาแล้วก็นมนะ แล้วก็ ร้อนๆอย่างนี้ต้องมีของหวานก็คือไอศครีมนะครับ แล้วก็ของคาวก็จะมีฮอทดอกกับพิซซ่านะครับ โอ้โห ทีนี้เนี่ยพอเรามีตรงอาหารเลยใช่ป่ะเราก็ต้องมี gift shop จะพูดเร็วไปไหน <laughs> นะครับร้าน gift shop ก็คือร้านแบบของฝากอะไรพวกนั้นนะครับ หรือว่าพวกหมวกพวกลูกโป่งอะไรต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาตกแต่งกันสักนิดหนึ่งนะครับ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
โอเคเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้คือได้จัดแต่ง ร้านแต่ละร้านแล้วนะครับ โอ้โห เห็นได้ชัดเจนว่าตรงนี้คือไอศครีม ร้อนๆอย่างนี้กินกันให้เย็นคอเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับฮอทดอกแล้วก็มีพิซซ่าแล้วก็มิลค์เชค แก้วเบลเลอร์เลย กินทีเนี่ยโอ้โหไม่ต้องไปตรวจกันเลยนะครับเบาหวานแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนตรงนี้ก็เป็นเกอปี้โซดานะครับผมโอ้โหส่วนตรงนี้ก็ gift shop อย่างที่บอกนะครับผมโอเคทีนี้เนี่ยเราก็จะมาตกแต่งอีกสักนิดหน่อยให้มันดูธรรมชาตินะครับ แบบนี้คือมันโล่งเกินไปนะครับผม โอ้โหเหลืองทองอลามกันเลยทีเดียวสวยงดงามนะครับ <laughs> นะอย่างที่ผมบอกไปใน part ที่แล้วนะครับว่าทุกส่วนใน Skyland ของเราเนี่ยจะใช้พุ่มไม้แบบนี้นะครับ แต่ว่าสีก็จะเปลี่ยนไปตามแต่ละสถานที่นะครับในของ Skyland นะ ที่ผมใช้สีเหลืองเนี่ยเพราะว่าผมเคยได้ยินมานะครับเขาบอกว่าสีตอนเย็นเนี่ย สีตอนช่วงพระอาทิตย์ตกเนี่ยครับเขาบอกว่าคนเราจะเจริญอาหารได้ดีที่สุด ผมก็เลยพยายามเรียนให้เป็นสีแบบตอนพระอาทิตย์ตกนะครับ ก็คือสีเหลืองแล้วก็ส้มนิดหน่อยนะครับ ทีนี้เนี่ย ในเมื่อมีอย่างนี้แล้วเราก็ต้องมีร่มไม้สักนิดหนึ่งนะครับ เข้ามาแบบนี้เนี่ยแดดเผาเผาตายพอดี <laughs> นะครับผม โอเคครับผมคือพวกร่มไม้ใหญ่ๆเนี่ย ผมจะไว้แบบพวกรอบนอกนะครับ เพราะว่าเขาจะช่วยบังแสงลดแสงได้นิดนึงนะครับ แล้วก็ส่วนในนี้เนี่ยเราจะใช้พวกต้นไม้เล็กๆนะครับ ประมาณพวกต้นพวกนี้เอานะ มันจะสวยงามมากเลยนะครับ โอเค ขอตกแต่งแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมทีนี้เนี่ยโอ้โหสวนของเราก็จะมีต้นไม้แบบเล็กๆอยู่ในนี้ด้วยนะอืมก็ สวยดีครับ เอาไว้แบบเดินชมเล่นนะครับ ทีนี้เนี่ย พอเรามีต้นไม้แล้วเราก็ต้องมีที่นั่งนะครับ แบบคนเดินมาเหนื่อยๆเนี่ยเขาจะได้นั่งพักกันตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นโต๊ะทานอาหารด้วยนะ โอเคครับผมก็โต๊ะประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะ เดี๋ยวเพิ่มอีกสักสองโต๊ะดีกว่า โอเค นะประมาณนี้เป็นโต๊ะแถวยาวๆแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้เราจะเหลือพื้นที่โล่งไว้ตรงนี้เพื่ออะไร เพื่อไว้ตกแต่งครับผมแบบนั่งตรงนี้ก็มีร่มไม้สักนิดหนึ่งช่วยนะครับผม ร่มไม้เล็กๆพวกเนี้ย ถึงจะมีร้อนบ้างก็เถอะ <laughs> โอ้โหมีร่มไปเขาไหมเนี่ย ไม่ดีกว่าครับใส่ร่มแล้วมัน คือมันดูสวยก็จริงนะแต่คือแบบ <laughs> โอเคมาเรามาตกแต่งเพิ่มดีกว่านะครับผม โอเคครับผม ผมก็ได้ใส่น้ำพุไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ โอ้ตอนนี้เริ่มมีคนเข้าแล้วนะ เพราะว่าเมื่อกี้เปิดลองเล่นน้ำพุนะครับ โอ้โห ระดับน้ำพุก็ไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ปกติครับระดับตามความแรงของน้ำนะครับ แล้วก็จะมีเจ้ารูปปั้นคาเคนนะครับ ตามธีมของเราเลยนะ จะเป็นแฟนตาซีนะครับผม ทีนี้เนี่ยเราแต่งตอนเช้าแล้วเนาะ มันก็ ดูสวยดีนะตอนเช้าเนี่ย ทีนี้เราไปดูตอนมืดกันดีกว่า อือหือตอนมืด เฮ้ย ตรงนี้มีไฟ ถือว่า very good เมื่อกี้โหลดไม่เสร็จได้เลย โอ้โห แต่ว่าตอนนี้คือสวนมืดมาก แล้วก็มีคนนั่ง เรามาเพิ่มไฟสักนิดนึงดีกว่านะครับ แม้นเดี๋ยวเวลากินเนี่ย ซอสเข้าตามองไม่เห็นกันเลยทีเดียว โอเคครับผม คือตอนนี้เราได้เพิ่มไฟเข้าไปแล้วเนาะ โอ้โห ตรงนี้ก็ดูสวยงาม แต่ว่าสวนรอบๆเนี่ย คือมันก็ยังมืดอยู่นะ โอ้ย ทีนี้เราก็จะมาแต่งสักนิดนึง ให้มันแฟนตาซี โอเคครับ โดยสวนรอบๆเนี่ย ผมได้ทำการติดไฟ สีชมพูนะ ก็ดูแฟนตาซีดี แต่ว่าข้างในก็ยังมืด มืดมากนะครับ คือยังมืดอยู่นะ แต่ว่าตรงที่นั่งเนี่ยก็คือสว่าง สว่างมากแล้วนะ โอ้โห ขาดทุน ไม่ <laughs> เป็นไรครับ ตังเราไม่จำกัดอยู่แล้ว เราจะแต่งเท่าไหร่ก็ได้ครับ ทีนี้เนี่ย มันก็ต้องมีเอฟเฟกต์กันหน่อยนะ คือเป็นสวน มันก็ต้องมีแบบ หิ่งห้อย โอ้โห แจ่มว้าวเลยทีเดียว เออเดี๋ยวนะ ผมเปิดให้เขาเข้าแต่ว่าผมลืมไปครับ <laughs> ลืมถังขยะแต่ว่าตอนนี้คือเรา เราจ้างพนักงานทำความสะอาดก่อนแป๊บนึง โอเค สักสองคนนะ เพราะสวนมันกว้างมากนะครับ แล้วก็เราก็ต้อง สร้างถังขยะ ก่อน ที่หลังนะครับ ก่อนจะเปิดให้คนเข้ามาใช้งานเนี่ย เราควรจะสร้างถังขยะไว้นะ เออถังขยะที่ดีเนี่ย เราก็ต้องไว้ประมาณตรงนี้เผื่อแบบมีคนเดินเข้าเดินออกนะเผื่อไว้ แล้วก็ ไว้ตามต้นไม้ก็ได้ครับ น่ะสักถังหนึ่งไว้ตรงนี้ แล้วก็คนที่แบบไม่อยากเดินไกลก็ไว้ตรงนี้อีกสักถังหนึ่ง แล้วก็ เออเอาไว้ ตรงนี้แล้วกันนะ เราก็มีถังพอแล้วนะครับ โอ้โห ดูสวยสดงดงามขึ้นมาทันทีเลยตรงนี้ เฮ้ยเป็นสวนที่ดีเยี่ยมเลยครับมีต้นไม้มีที่นั่งพร้อม นะ แต่ว่าคือตรงนี้มันก็ยังมืดๆโอ้โหขยะออกมาข้างนอก ขยะออกมาข้างนอกแล้วครับ โอ้โหดูสกปรกเราเอาถังขยะมาไว้ข้างนอกด้วยดีกว่านะตอนนี้เราจ้างพนักงานสามคนแล้วกัน โอเคถังขยะมาไว้ตรงนี้อีกหนึ่งเผื่อไว้นะครับเผื่อเดินออกมาเออ มีคนอ้วกโอ้โหตอนนี้คือ สกาย Land ของเราเนี่ยสกปรก สกปรกไปหมดเลยนะครับ เออเรามาแต่งไฟตรงนี้ดีกว่า ตอนนี้ก็ปล่อยให้พนักงานทำความสะอาดไปก่อนนะโอเคครับไฟคือที่เราจะไว้เนี่ยคือเราจะไว้แบบนี้ แบบที่ชอบเลย ก่อนจะเดินเข้านะครับ โอเค นะ ตรงนี้ก็สว่างขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว สวนของเราเนี่ยคือแบบ น่านั่งเหลือเกิน สวยสดงดงามนะครับผม มีทั้งร้าน gift shop มีทั้งโอ้โห พวกของเล่นแต่ว่าเดี๋ยวนะ ผมลืมไป มันมีอันนี้อยู่ผมชอบมากเลยเดี๋ยวขอตกแต่งอีกสักนิดนึงนะครับ โอเคครับผมทีนี้สวนสนุกเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เอาตั้งแต่ทางเข้าเลยครับ ว้าดูหลอนๆนิดๆแต่ก็สวยงามเพราะมันดูแบบแฟนตาซีนะครับพอเราเข้าไปเนี่ยเราก็จะเจอ เอ่อเป็นแบบน้ำพุคาเคนนะครับผมแล้วก็ตอนนี้คือเอ๊ะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยร้านปิดทุกร้านครับ พนักงานเหนื่อย ต้องการที่พักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสร้างที่พักให้พนักงานก่อนนะครับ โอเคครับผมที่พักพนักงานเนี่ยผมไว้ตรงนี้เนาะโอ้โห สวยสดงดงาม เอาจริงๆแล้วมันมีแบบสำเร็จรูปแล้วซึ่งผมก็ ตอนนี้คือ มันก็นานแล้วนะในการสร้าง ผมใช้แบบสำเร็จรูปไปก่อนแล้วกันเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวค่อยมาทำให้นะครับโอ้โหเดินเหนื่อยกันเลยผมก็ลืมไปเลยนะครับโอเคตอนนี้ก็คือมีพนักงานมาแทนแล้วนะ แล้วให้พวกเขาไปพักกันนะครับแล้วทีนี้ เราต้องมีแบบ ตุ๊กตา entertain ไม่ใช่ตุ๊กตาดิมัสคอต นะครับผม อืมเอาเป็น นี่ดีกว่าน้องน้องอ้วนน้องอ้วนน้องดุกดิก น้องดุกดิกใน Planet Coaster ครับอ่ามา entertain ซะน้อง นะครับสักคนหนึ่งก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพออนาคตเนี่ยเราสร้างที่พักพนักงานเพิ่มเนี่ยเราก็จะได้จัดเต็มกันกว่านี้นะครับผมเอ่อนี่สิ่งที่อยู่ในสวนเรานะครับเมื่อกี้ลืม ลืมพูดเอาใหม่เลยแล้วกัน นะครับ โอเค เราก็เพิ่มเจ้าบอลลูนนี่นะครับไว้ตรงร้านลูกโป่งเนาะโอ้โหดูสวยสดงดงาม น่าซื้อนะครับแล้วก็ ตรงนี้ ก็จะเป็นพวกร้านต่างๆที่ว่าเนาะ โอ้โหไม่มีอะไรมากครับในสวนผมแต่ว่าสำหรับผมผมว่ามันโอเคสวยสวยเลยเลยแต่ว่าตอนนี้คือแบบพนักงานแต่ละคนเดินเหนื่อยกันนะครับผม โอเคนะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสกายด้วยนะครับผมและที่สำคัญถ้าเกิดสนุกเดี๋ยวอย่าลืมกดแชร์กันเยอะๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแบบเหนื่อยๆของคนลงคนนี้ <laughs> นะครับ อี พี ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาสร้างอันนี้เพิ่มแล้วกันแต่ว่าตอนนี้ใช้แบบสำเร็จรูปไปก่อนเนาะเพื่อให้เขาไม่เหนื่อยนะครับผมไปละนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย